งานหน้าเครื่องนะครับ ใช้งานหน้าเครื่อง มีอะไรบ้างมาดูด้านนี้ก่อน Status job cancel status slash job cancel คืออะไร การกดเข้าไปแล้วมันจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา มันจะบอกสถานะ
ว่าไง
print job status กดเข้าไป ตอนนี้มันยังไม่มีการ print
โอ้ของแพงเลยเหรอ
ถ้ามีการ print การ print จากเครื่องเป็นลองปริ้นดูก็ได้
งานไกลเลยของแพงนี่หลายตังค์เลยนะ
กดปริ้นให้หน่อยกดปริ้นหน้านี้เลย กดปริ้น
ได้เขาบอกให้
อืมอืม
อันไหนก็ได้
ซ่อมได้ไหมพอซ่อมมีอะไรได้ไหมราคาเป็นไงบ้าง
กดปริ้น กดไป กด
อืมลองให้เขาลื้อมาดูก่อนว่ามันต้องซ่อมไหมเพราะว่าน่าจะราคาน่าจะเหมือนของแอร์แหละ
ไปอันหนึ่งอันหนึ่ง อันที่มันไม่มีชื่อ ไม่มีวงเล็บ copy อะครับ
เนี่ย
กดปริ้นใหม่มา
ลองให้เขารื้อดูก่อนแล้วกัน
check your type error เดี๋ยวขอเลขใหม่รอบดิ
นะ
โอเค เดี๋ยวนะมันไม่ใช่
มันใช่ใช่
ได้ให้เขารื้อ
ไม่ใช่
มัน
ได้ไหม
Epson นี่
อืมอืมเดี๋ยวรื้อมาดูราคา ได้
ข้างบน กดปริ้น กดยัง กดแล้วเหรอเมื่อกี้ยังไม่กดนี่ มันดับไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลครับลูก
เครื่องมัน
ใช่ปะ
ครับว่าไง
แต่ก่อนนี่หน่อย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออยังไม่ให้น้องนี่เลยก่อนเดี๋ยวมีเครื่องก็
สั่งพิมพ์ที่หน้าเครื่องมาเห็นไหม status ก็จะขึ้นแบบนี้
ได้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 
กรณีนี้มีสั่งงานมาก็จะบอกว่างานได้ส่งมาที่เครื่องปริ้นนี้
เออแล้วเมื่อวาน โอนมายังเห็นน้องถาม
ปริ้นเสร็จแล้วมันก็จะ
แต่มีพี่ถามเมื่อวาน
งานก็จะหายไปกรณีถ้า status
ไปไป ยังอ๋อไปพอดีมาเลย
มันจะบอกถึงอะไรบอกถึงว่า
หรือว่าเครื่องผมขับไป
ปริ้นลักษณะเป็นยังไง มีการติด มีการ error อะไรบ้าง sending status ก็คือเมื่อกี้ sending ก็คือ send to folder เมื่อกี้ status ต่างๆ จะอยู่ในนี้ทั้งหมด เราสามารถเข้ามาดูได้
เวลาเขาสแกนเขาสแกนยังไงเขาสแกนจากเครื่องยังไงเครื่องเครื่องถ่ายเอกสาร
store log มีอะไรบ้าง scanner printer เข้าไปดู printer
สแกนจากเครื่องถ่ายเอกสารถูกปะ
status คือ ready toner status
ปรับ DPI ยัง
toner อยู่ 100% อยู่ก็กรณีถ้าตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะ
เราใช้งานไปเรื่อยนะ
สกรีนอยู่ไหนวะ
มันก็จะ status ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ก็ประมาณ 20% เครื่องจะฟ้องว่า toner low ก็ควรเตรียมโทนเนอร์ใหม่เพื่อรอมันใช้งานไม่ได้มันก็ต้องแจ้งว่าต้องเปลี่ยนหมึก ก็เราก็หมึกใหม่มาเปลี่ยน โอเค Paper Page มันก็จะแจ้งว่า status ของ cassette 1มีอะไรบ้างแค่นั้นเอง ตัว status ก็มีประมาณอย่างนี้ ส่วนตัวฟังก์ชัน copy ฟังก์ชัน copy
จะใช้เครื่องแมสเหรอที่รีโมทแล้วมันจะ
ก็ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนแล้วก็สามารถเลือก paper ได้ เลือกถาดได้ ต้องการใช้ถาดไหน
เฉพาะเครื่องแม็กเหร หมดแล้วจ้า
ซูมได้ ซูมก็คือว่าย่อขยาย
หมดแล้วจ้า
มีฟังก์ชันต่างๆ เป็น auto เป็น status zoom ก็เลือกขนาดของที่เราต้องการที่เราจะ ย่อขยายได้อีกทีหนึ่ง โอเค
เป็นทุกเครื่องเลย
ส่วน Document Box เป็นการ สแกนเอกสารเข้า USB หรือว่า Job Box Job Box ที่เราเซตไว้ หรือเป็น USB เป็นการเสียบ USB เข้าไปเพื่อที่จะได้สแกนเอกสารเข้า USB ได้ ในกรณีที่ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ในการใช้งาน โอเค ส่วน sending ก็คือเมื่อกี้ที่เราใช้งานเมื่อกี้ ก็คือว่าscan to email scan to folder ในการตั้งค่าต่างๆ ก็ตั้งค่าบนหน้า web control เมื่อกี้ที่เราสอนการใช้งานเข้าไป ส่วน System Menu Counter โอเค สถานะก็จะมีว่า มันจะมีส่วนของ
สีได้นี่
Report สามารถ Print Report Report Print ต่างๆได้ลอง Print Report Print มาดู Status ปึ๊บ Are you sure to print โอเค มันก็จะ print status ออกมา มันจะบอกถึงอะไรบ้าง Status Page มี plan มีอะไร Status ออกมาเนี่ยครับ ก็จะบอกทุกอย่างว่าเราได้ตั้งค่าอะไรไปบ้างในเครื่องนี้ สามารถเช็คตรงนี้ได้เนี่ย Memory มีเท่าไหร่ มี Copy มีขนาดการสแกน Setting ไปเท่าไหร่นี่มี Copy ไปเท่าไหร่แล้ว มี Print ไปเท่าไหร่แล้ว มันจะบอกสถานะทั้งหมดเลย โอเค เห็นไหม Print Paper Size เป็น A4 เป็น 37 แผ่นแล้ว ไซส์อื่นยังไม่มีการใช้งาน อ่าฮะ โอเค บอกสถานะแบบนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่น ก็ลอง test ดูได้ โอเค ส่วน status อันอื่น หรือสามารถเรา เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ก็เหมือนกัน ก็คือเคาน์เตอร์ก็คืออันนี้เหมือนกัน อันนี้คือ status รวมก็จะบอกทั้งหมดอยู่แล้ว มันก็จะแยก report ออกมาให้อีกว่า
สแกนแล้วมันจางเครื่องไหนอะขอดูด้วยหน่อย
มีอะไรบ้าง โอเค แล้วก็เมื่อกี้ก็ System Network ก็คือวิธีที่เราเซตตัว
มันอะไรนะขออีกทีมันจางเหรอ
IP เครื่อง User Job Account ก็สามารถตั้งล็อก User ได้อีกทีนึงว่า จะล็อกการใช้งานว่า ท่านอื่นจะใช้งานได้ในกรณีที่ว่าต้องมี รหัสผ่านในการใช้งาน Copy Scan อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถตั้งได้อีก ถ้าลูกค้าไม่ตั้งก็สามารถใครก็ได้มาปริ้นมาถ่ายเอกสารก็สามารถใช้ได้เลย อ่าฮะ Common Setting สามารถเลือกภาษาได้ก็ภาษาก็จะมีตามนี้
พอปรับแล้วมันก็ไม่จางใช่ไหม
มัน4,500
มีภาษาอังกฤษยกเว้นภาษาไทย
แต่ว่า ไฟล์โดยกำเนิด
โอเค มีภาษาอื่นยกเว้นภาษาไทยก็ใช้เป็น
ที่เตือนขึ้นมาก็คือล้าง
English ไป แล้วก็น่าจะใช้ง่ายสุด
ลูกค้าบอกว่าไม่ได้จาง
โอเค ตั้ง sound ตั้ง display Copy อะไรได้หมด
ก็ต้อง DPI ความสแกน
ราคาเต็ม ได้
อ่าฮะ โอเค ด้านนี้ก็เป็น ตัวเลขในการใช้งานก็คือว่าถ้า Copy กรณีถ้าเราต้องการมากกว่า 1 แผ่นเราก็มาเลือก 1 2 3 4 5 9ถ้าเป็น 10 กด 1 0
แต่ถ้าเราสแกนเยอะๆมันจะมีปัญหาใช่ไหม
มีรับประกันอะไรไหม
Copy 10 ชุด Reset ก็คือว่า reset การตั้งค่าที่เราตั้งค่าไปตอนที่เราใช้งานไปตั้งแต่แรก
ตอนนี้ลูกค้าใช้งานอยู่
reset กด stop stop ก็คือหยุดการใช้งาน start ก็คือว่าเริ่มต้นการใช้งาน โอเค ส่วนตรงนี้เป็น ID card ID card copy ก็ที่น้องที่เขา
คือถ้า รถมันก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่มี
แสดงให้เห็นว่าไอ้ที่ตัวที่ copy ID card
เดี๋ยวสักครู่
สองหน้าครับ ใช้งานออกมาจะเป็นแบบไหน
โค้ดมาอยู่ไหน
และส่วนที่ฟังก์ชันที่เหลือก็คือว่าเราสามารถ set up เพิ่มเติมได้ ในกรณีที่เราต้องการจะใช้งาน
อ๋อ <laughs> โอเคเข้าใจละ
โอเค
ปิดนี้ใช่ไหม
Energy Server โอเค Energy Server ใช่ไหมโอเค ก็เป็นการ standby เครื่องเห็นไหมสักพักหนึ่งเครื่องก็ standby คือ
โอ้
ช่วยในการประหยัดพลังงาน
มอง
ประหยัดค่าไฟของลูกค้า ถ้ากรณีไม่ใช้งานนานๆ โอเค แล้วตัวนี้ก็เป็นการ
เออ
ตัวต่อไปก็คือเป็นการล็อกอินการใช้งาน
สแกนอยู่ไหน
ในกรณีที่ตั้งค่าเครื่องไว้ โอเค
แล้วสแกนให้
ลองกดอันนี้
อันนี้ไม่ใช่ตัวลืม
โอเค ก็การใช้งานก็มีประมาณนี้ก็ลองเอาไปศึกษาการใช้งานดู แล้วก็ถ้าติดขัดอะไรก็ สอบถามมาอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ